ผมเคยฝัน อยากเป็นนักฟุตบอล ฝันนั้นสวยงามเหมือนเช้าวันอาทิตย์ที่ไม่มีการบ้าน แต่พอขึ้นม.ปลาย ผมค้นพบว่า หัวใจเต้นแรงกว่าเดิม เมื่อได้เหยียบทรายกระโดดไกล ผมตั้งกฎไว้สองข้อ ข้อหนึ่งวินัย ข้อสองไม่อ้างข้ออ้าง ผมไม่ใช่คนเก่งที่สุดในสนาม แต่ผมเชื่อในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ผมเชื่อในความฝันและกอดมันไว้ให้แน่น ทุกคำชวนเล่นคือระยะก้าวถอยหลัง ผมเลือกก้าวไปข้างหน้า มีวันเหนื่อยมีวันท้อ มีวันที่ถามตัวเองว่า ทำไปเพื่ออะไร แต่ผมไม่หยุด เพราะฝันของผม คือการเป็นนักกีฬากระโดดไกลทีมชาติไทย วันแข่งจริง ผมหายใจเข้า คิดแค่อย่างเดียว กระโดดให้ไกลที่สุดเท่าที่เคยทำมา แล้วผมก็วิ่ง เท้าสัมผัสไม้กระโดด ตัวลอยกลางอากาศ เหมือนโลกหยุดอยู่ชั่วครู่ ชั่วพริบตา ผมบินได้จริง ฝันไม่จำกัดว่าเริ่มตรงไหน ตราบใดที่เรากระโดด ไปให้ไกลกว่าที่เคย จากเด็กที่เคยฝันอยากเตะบอลให้ไกล วันนี้ผมกระโดดไปไกลกว่าเดิม มากกว่าแค่เหรียญ มันคือบทพิสูจน์ว่า ถ้าเรารักมันมากพอ ความฝันจะไม่มีวันวิ่งหนีเรา หนึ่งกระโดดเปลี่ยนชีวิต